เฮ้ย ใยไหม ทำอะไรเนี่ย
ปีนเข้าร้านตัวเอง
ร้านตัวเอง ร้านตัวเองอะไรมันอยู่บนรถพ่อเนี่ยเออทำอะไรบนรถพ่ออ่ะ
ร้านคุณละมีท้ายรถกระบะ
ฮะ
ร้านคุณละมีท้ายรถกระบะ
ร้านคุโรมิท้ายรถกระบะร้านคุโรมิคุโรมิอะไร
ไปเชิญกันไปดูสิตามหน้า
ขอบได้ ได้ได้ไปดูด้านหน้าหน่อยสิ
เดินตรงไป
อ๋อ คุโรมิแบบนี้นี่เอง
ไป เป็นร้านสุ่มมาม่าเราจะต้องหยิบแล้วสุ่มว่าทุกคนจะสุ่มได้มาม่าหรือไม่ได้อะไรเลย
อ๋ออีกแล้วเหรอ
ใช่
ครั้งก่อนก็โรตีสุ่มครั้งนี้เออบะหมี่สุ่มแม่ค้าใยไหม
ฮะ
แนะนำร้านหน่อยสิว่าเป็นยังไงเนี่ยเนี่ยอันนี้คืออะไร
อันนี้ก็จะเป็นมาม่าสุ่มที่เราต้องสุ่มนะคะอันนี้ก็จะเป็นผักกับไข่แล้วก็มะนาวแครอทแต่อันนี้ดูเหมือนที่ไร่น้ำมนต์มากเลยดูอาสมันน้ำกังกัง กังกัง
เล่นของ
กัง
ไม่ก็ดีนะไม่มีคุโรมิกวัก
นี่ก็เป็นเครื่องปรุงนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาแล้วก็ทิชชู่กำลังวีแค่บรอกโคลี
ฮะ บล็อกเกอรี่
บรอกโคลีพ่อชอบพ่อได้อดอยู่พ่อได้อดอยู่
ไดอด
<laughs> ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊ส
เอา
เตียงเลย
บะหมี่สุ่มเอาบะหมี่คุโรมิ
พ่อไปสุ่มพ่อไปสุ่มค่ะ
ก็ได้ได้ได้
ไปสุ่ม
อืม อืมอันนี้
ไม่มีอะไรเลย
ฮะไม่มีอะไรเลยเหรอ
เสร็จแล้วนะคะพ่อคงอดกินแล้วล่ะค่ะ
เออ
พ่อจะพ่อแต่พ่อจ่ายหนูมาหนึ่งบาทแล้วหนูจะอนุญาตให้พ่อนั้นได้
โอเคเอาเสียจริงเลยยังกับเสี่ยงโชคเลยเนี่ย
คราวนี้เดี๋ยวหนูเอาหยิบให้
อ่ะเอาไปชุบ
ขอบคุณค่ะเอาหนู
เออเอาอันนี้ด้านหน้านี่แหละ
เอาด้านหน้านี้โอเค
นี่
อันนี้ดูพองๆนะ <gasps> นี่
โอ
เจอ้แล้วโอเคนี่ก็ค่ะก็จะเป็นบะหมี่คุโรมิบอกเลยว่าคุโรมิอร่อยมากอย่างแรกเราต้องหั่นผัก
ใส่อะไรก่อนนะ เราไม่เอานิ้วนะ ถ้าหั่นผักน่ากลัวมาก
นี่นะคะเราก็ทำผักเสร็จแล้วนะคะ
ฮะนั่นคืออะไร
ปอกเปลือกไง
เปลือกอะไรคะ
เปลือกแครอท
โอ้
สวยหั่นสวย
โอ้ย ที่เห็นพี่ไหมใช้มีดหั่นอะไรแบบนี้นะครับมีแก๊สมีไฟอย่างนี้นะมันอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่ครับก็อยากจะให้น้องฝึกประสบการณ์มีประสบการณ์การใช้ของมีคมบ้างการใช้ไฟบ้าง
พี่โตแล้ว อันนี้อันเดียวกันหรือเปล่ามะกรูด
มะกรูด
ก็ใช่ไงมันคือมะกรูด
ไม่ใช่
อ้าวมันไม่ใช่มะกรูดเหรอ
เอาให้ไทยอีกที
ปะกูดปะกูด
ปะกูด โอ้ยเหงื่อแตกเลยลูกสาว
มะปราง
มะปรางประหยัดทายแล้วยิ่งทายยิ่งออกทะเลยิ่งเลอะเทอะมันคือผักกาดขาวครับ
เอาผักกาดขาว
ใช่
ผักกาดดำมีไหม
ไม่มี ระวังนิ้ว <laughs> เบาๆค่ะYaiMaiอย่าใช้แบบนั้นนะคะ อันตรายนะคะเบาๆจริงจังนิดนึงมีสมาธินิดนึงดีมากค่ะ โอ้โห ผักเยอะมาก
ก็พ่อไดเอทดู
อืม
เขาไม่ต้องล้างเหรอ
ไม่ต้องล้างเราล้างแล้วเราล้างตั้งนานแล้ว
นี่เพิ่งแกะออกมาเมื่อกี้เลยนะ
เฮ้ยหนู
คือล้างเลยก็ห่อไว้
หนูล้างแล้วหนูล้างแล้วแล้วก็หนูห่อไว้
อ๋อ
มันจะได้อบความชื้น
อ๋ออบความชื้นมันจะได้สดๆใหม่ๆอ่า
ใช่
อันนี้เรียกว่าอะไร
น้ำ
หนัง โอ้โหโอ้ขนาด
โอ้ย
น้ำเยอะ
อย่ามาดูถูกฝีมือกันต้มมาม่าของหนูนั่นต้มมาม่าเกือบทุกวันบางครั้งต้มมาม่าให้บัวต้มมาม่าให้ตัวเองกินเองต้มมาม่าให้แม่
ก็เลยเปิดร้านขายใช่ไหมบะหมี่คุโรมิ
มาหมี่คุโรมิรับรองว่าคุโรมิตายแน่มันไม่มันไม่เดือดอ่ะ
ก็ไม่ได้เปิดแก๊สจะเดือดได้ไง
อ๋อโอเคโอเค
เยี่ยมมาก เก่งมากค่ะ อ๋อ
พริก
โอ้โห
เราต้มน้ำให้กลายเป็นอันนั้นเสร็จแล้วนะคะ มันใหญ่เกินไป
โอ้ยขอบใจมากเลยที่หั่นชิ้นเล็กหน่อยพ่อจะได้กินได้ง่าย
มันใหญ่เกินไป เขาจะได้ไม่ต้องกินติดคอ
นี่เปิดร้านน่ะรู้ไหมเขามีค่าเช่าที่ด้วย
หนูไม่มีค่าเช่าที่ค่ะ
นี่ไงที่รถพ่อไงลูก
รถหนูหนูส่วนหนึ่งเป็นเงินหนูด้วยเพราะยืมตังค์หนูหนึ่งบาท
<laughs> หนึ่งบาทจะมาทวง
ใส่ผักไว้ก่อน
อืม น้ำเยอะมาก
ต่อไปก็ใส่ไข่นะคะไม่รู้ว่าจะได้เป็นไข่ดาวเปล่า
โอ
เออ
อ๋อมั้ นไม่ขึ้นมา มันจมอ่ะ
<laughs>
จำ
มันดูน่าอร่อยมากเลย
อืม
บอกแล้วมันน่าอร่อย
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง
ปิดแก๊ส
ยังไง อ้า
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ก็มันปะทุไง
ปะทุคืออะไรอ่ะ
ปะทุก็มันแบบพุขึ้นแบบว่าฟองมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอ่ะ
นี่ปิดแก๊สสุดชีวิตแล้วนะ
ดีมากปฏิกิริยาว่องไวดีมากค่ะเห็นแล้วว่ามันปะทุแต่พอเป็นไม่ช่วยเพราะว่าอยากให้ YaiMai ได้ประสบการณ์ว่าเฮ้ยไฟปะทุนะน้ำมันเดือดมันล้นทำยังไงแต่ YaiMai ก็มีสติปิดได้อย่างว่องไวมากเก่งมากตบมือ
หนูไม่ได้มีสติหรอกค่ะ
หนูตกใจ
หนูทำได้ทุกเมนูนะยกเว้นอาหารที่มันต้องปรุง
จะอร่อยไหมเนี่ย
ไม่อร่อย
แล้วทำไม่อร่อยมาขายได้ไงอ่ะ
พ่อชิมเองก็แล้วกันว่าอร่อยไหม
อืมถ้าสมมติขายของอยู่ลูกค้ามาถามว่าอาหารอร่อยไหมลูกจะตอบว่าไง
ชิมเองก็แล้วกันค่ะ
นานเป็นแม่ค้าที่ซื่อสัตย์นะรู้อย่างนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยดีกว่า
ก๋วยเตี๋ยวไม่เปิดค่ะ
นั่นแหละเลยกลับไปกินที่บ้านนี่แหละเจอลูกสาวเปิดร้านบะหมี่คุโรมิอยู่บนรถกระบะ
ทำมาม่านั้นทำไมเราต้องรอให้สะเด็ดน้ำ
อืม
มาม่าผัดจะคิดมาก
แต่คิดมากที่เอากรรไกรตัดใช่ไหม
อาร์ ไอพี
อาร์ ไอ พี อีกแล้ว
พูดถูกแล้วนะ
อ๋อ คือถ้าทำขนาดนี้ตอนแรกหักบดให้มันละเอียดเลยดีกว่าไหม
มาม่าผัดมันเป็นอย่างนี้ไงปกติพ่อก็ทำอย่างนี้ให้หนูไงแล้วก็เกลือมาทำอย่างนี้ให้หนูแล้วก็อย่างนี้ยังอ่ะ
แม่ค้า
ฮะ
คือไส้กรอกนี้แม่ค้าจะเอามาทำอะไรคะเนี่ย
ก็มาตกแต่งหน้าไง
ฮะ ตกแต่งหน้า
ใช่
ไส้กรอกมาตกแต่งหน้าไส้กรอกดิบเนี่ยนะ
พ่อไม่ใช่หนูจะเอาไปทอด
ทอดจากไหน อันนี้ก็เรียกว่าต้มเข้าใจแล้วทำไมทำไมถึงขายเป็นซอง
ขายวันละซองสรุปมีแค่พ่อที่มากิน
อือฮึ
พ่อขายในบ้าน
ถ้าทำอย่างนี้จะขายที่อินเดียน่าจะรุ่ง
คู่แข่งสตรีทฟู้ดอินเดีย
ไฟไหม้แล้วไหมคะ
เอาไฟไหม้อีก ไม่ค้าไฟไหม้แล้ว
เส้น
ไฟไหม้เส้น
ไฟไหม้เส้นที่ติดอยู่ที่หม้อ เอาแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
ฉันค่ะ
ช้อนก็เมื่อกี้นะ
อะไรค่ะ
ขยะก็มา
บะหมี่สกปรก
ไม่สกปรกพ่ออย่ามาบูลลี่การทำอาหารหนูอย่างน้อยหน้าตามันก็ดูน่ากินนะพ่อ
อ่าหน้าตาดูน่ากินนะ
แต่ไม่รู้รสชาติว่าจะติดเตียงหรือเปล่า
อ่ะ
อร่อยไหม
<laughs>
อร่อยไหม
จืดสนิท
อ้าเจอเส้นนี้จริงเหรอเอามา เอามาขอปรุงใหม่กันพอ
อืม นั่น
แมงวันมาแล้วนะ
อืม
แมวันไม่ได้กลิ่นความหอมไง
อืมเมื่อกี้บ่นจืดแล้วก็ดึงกลับไปใหม่ปรุงใหม่เนี่ยไม่กล้าบ่นเลยอ่ะ
พูด พูดเกินไปเหรอ
<laughs>
เกี่ยว ดูเบอร์สิโอเคเอามา
อืม
เค็มไปจะใส่น้ำ
แล้วก็เค็มมันจะได้ทั่วถึง
มันเกี่ยวอะไรกับโรยผักอ่ะ
มันจะทำให้อร่อยขึ้นไง
อ๋อ หน้าตายิ่งดูแย่กว่าเดิมเนาะ ยิ่งปรับปรุงยิ่งดูแย่กว่าเดิม <laughs> คือจะเอาไปปรับปรุงกันเพื่ออะไรเนี่ย ไม่กล้าบ่นเลยอ่ะเมื่อกี้บอกจืดไปใส่น้ำปลาพอบอกเค็มไปใส่แบบน้ำต่อไปนี่ถ้าบอกว่าอะไรเดีย
พูดออกมาหนูไม่เติมหนูไม่เติมแล้ว พูดมาหนูไม่เติม หนูไม่เติมให้พูดออกมา
ใจเป้าพูดโกหกเหรอ
พูดออกมา พูดรสชาติมา
อร่อยมาก
ก็พูดดีๆดูจากดาวอังคารก็รู้ว่ายังโกหก
อร่อยสุดๆเลย
ดูจากกาแล็กซี่ก็ยังโกหก
ใจพูดว่าไงอ่ะ
เอาพูดดีๆ
ก็ใช้ได้
พ่อเอาดีๆ
อร่อย
เอาดีๆ
เจ๊มาพูดท้องไก่คำไหนอ่ะ
พูดออกมา พูดออกมา
มันไม่อร่อยเลย มันไม่อร่อยเลย ที่ความจริงคือมันไม่อร่อยเลย หน้าตาก็ไม่สวย เมื่อกี้จืดนิดนึง พอมาปรุงปรุงปรุงใส่เสร็จเค็ม พอเค็มเสร็จใส่น้ำลงไป อืมออกทะเลเลยแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบรสชาติแบบ อือหือจางหมด
ไม่คือรสชาติมันเป็นยังไง
รสชาติแย่มาก รสชาติแย่มาก
ไม่เลยหนูอยากรู้มันเค็มเปรี้ยวหวานจืด
มันออกเค็ม ตอนแรกจืด พอสองออกเค็ม พอสามก็กลับมาจืดอีก
ก็ดีแล้วอร่อยแล้วไงจืดๆเค็มๆเอาลงจากกระบะก่อนนะปิดร้านแล้ว
เอออร่อยแล้ว เอออร่อยก็อร่อยอ่ะ อืม
บ๊ายบาย
กลับบ้านแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
ให้กับแม่ค้าหนีหนี้นอกระบบเลยไปปีนออกอย่างเงี้ย
หนูไม่ได้หนีนี่หรอก
อยู่คนเหมือนคนหนีหนี้นอกระบบเลยแม่ค้ากู้เงินนอกระบบมาเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะปิดคลิปกันดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องใยไหมชวนเล่นเย้
เย้
รอติดตามนะครับว่าจะมีคลิปอะไรสนุกๆอีกแบบสองพ่อลูก
ว่าว่าจะมีคลิปอะไรที่ทำอาหารพิสดารพิสดารอีกนะคะ
โอเคเหงื่อแตกแล้วไป
ไปเหนื่อยมากสระผมอีกแล้ววันนี้